ของเล่นใหม่นะครับ อุปกรณ์ยิงความร้อนครับ มาดูนะครับหม้อน้ำนะครับ ประมาณ ไม่เสถียรนะเดี๋ยวนิ่งๆกัน87 88 89ประมาณนี้นะ ฝาวาล์วครับ รอบหนึ่ง74อันนี้ ขับกลับบ้านมาแล้วก็ดับเครื่องนะประมาณนี้74นะ ประมาณนั้นฝาวาล์ว กลับมาที่หม้อน้ำอีกรอบสิ ประมาณนี้90 91เราจะได้รู้ไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ท่อร่วม66กลับมาดูจานเบรกครับ ดิสเบรกหน้า โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย70กว่าเลย เอาใหม่นิ่งๆ นี่แค่แตะล้อแม็กนี่ก็ ร้อนแล้วนะครับนี่ ดูล้อหลังครับ ล้อหลังนี่แตะยังไม่ร้อนเท่าล้อหน้า ล้อหลังประมาณนี้55ของเล่นใหม่ครับ มาดูอีกคันนะจอดอยู่กับบ้านนิ่งๆครับ Honda City 30ประมาณ29องศาครับ ดิสเบรกหน้า ไม่ได้ขับไปไหนครับจอดอยู่บ้านครับมาดูน้ำยาหล่อเย็นครับ Honda City ครับ ประมาณ34ครับ มาดู BM 520D ครับ 31.1.2 ครับจอดเฉยๆครับอยู่ที่บ้านครับไม่ได้ไปไหนครับ ดูเบรกหลังครับ BM ครับดิสเบรกครับ ประมาณนี้นะ28 29ทีหนึ่ง ออกมา31 32อาจจะมีค่า error นะครับบวกลบเอาเองนะครับ นิดๆหน่อยๆครับ มาดูความร้อนนะครับเครื่อง BM ครับ จอดเฉยๆครับ ประมาณ30มาดูเครื่อง Revo ครับ จอดเฉยๆครับไม่ได้ไปไหนครับ ประมาณ30ครับ มาดู ดิสเบรกหน้าครับ Revo ครับจอดอยู่บ้านเฉยๆยิงครั้งแรก27เริ่มใหม่ ยิงอีกรอบ 27 องศาครับ มาดูสปอร์ตไรเดอร์ครับ จอดอยู่บ้าน เฉยๆครับ จอดนานแล้วครับ 29.8 องศาครับ ฝาวาล์ว อีกรอบหนึ่ง ใกล้เคียงครับผม 29.6 ครับ ดูหม้อน้ำครับ ประมาณนั้น 29-30 ครับผม สปอร์ตไรเดอร์ครับ ย้อนกลับมา Honda Civic ต่อครับผม ฝาวาล์ว 73 ครับ กลับมาที่หม้อน้ำใหม่ครับ ประมาณนี้ 88 90 ประมาณนี้ นะครับ ใครจะ สายรักรถนะครับ จะลองซื้อติดรถดูก็ได้นะครับ เครื่องยิงอุณหภูมินะครับ อันนี้จะยิงได้ เดี๋ยววันไหนเกิน100 องศาเดี๋ยวค่อยดูกัน นะครับ พกติดรถไว้ครับ ของเล่นคนรักรถครับปืนยิงอุณหภูมิ หลังจากพักรถไปสักพักนึงนะครับ มาดูอุณหภูมิความร้อนใหม่ครับ ลงมาเรียบร้อยนะครับ ประมาณ 48-49 องศาเซลเซียสนะครับหม้อน้ำตอนแรกนะเกือบ 90 นะ ดูที่ฝาวาล์วครับ ก็ยัง 48-49 นะครับ อีกทีนึง นี่ครับ อุณหภูมิลดลงแล้วครับ มาดูอุณหภูมิจานเบรกอีกทีครับ ลงมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ของเดิมนี่ค่อนข้างสูงทีเดียว ลงมา 28 29ลองอีกทีนึง อันนี้แย่เข้าไปใกล้นิดนึงนะครับ แย่เข้าไปใกล้ประมาณเซนหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับ สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์เขาหิมะแชงกรีล่าประเทศจีน ออกเดินทาง 9-16 เมษายน 2566 8 วัน 7 คืน บก.วิเชษฐ์นำคาราวาน ติดต่อ Line ID @TMX1972Z